5 เคล็ดลับดูแลผิวฝ้าช่วงอากาศหนาวผิวแห้ง ช่วงนี้นะคะหลายๆจังหวัดเจอกับสภาพอากาศที่อุณหภูมิลดต่ำลง อากาศแห้งมาก หนาวมากด้วย แล้วก็ส่งผลกระทบกับผิวของเรา ช่วงนี้มองกระจกโอ้โหแห้งสากเลย ฝ้าก็ขึ้นนะคะ หน้าก็คล้ำริ้วรอยก็มาด้วย วันนี้เราจะมาแบ่งปันเคล็ดลับกันค่ะ กับอากาศแบบนี้จะรับมือยังไงให้ผิวของเรามันดีขึ้นนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กันถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ กับเคล็ดลับแรกนะคะที่จะช่วยได้นั่นก็คือต้องรีบหาเซรั่มหรือว่า essence หรือว่าเนื้ออะไรก็ตามที่มันเข้มข้นเพื่อบำรุงผิว ต้องยอมรับว่าช่วงอากาศแห้งๆ อากาศหนาวๆเนี่ยผิวต้องการการบำรุงเป็นพิเศษ อะไรที่หนาหนักเหนียวบางทีทาแล้วมันไม่ซึมในทันที ก็จะบำรุงไม่ลึกถึงข้างในนะคะ จึงแนะนำเป็นเนื้อเซรั่มค่ะ ได้ทั้งเรื่องของสารสกัดที่เข้มข้นด้วย ซึมเข้าผิวได้ไวด้วย โดยที่ไม่ต้องรอ เพราะว่าหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จล้างหน้าเสร็จไม่เกิน 3 นาทีนะคะ โบกเลยค่ะทาเลย แนะนำทาเช้าเย็นเพื่อบำรุงให้ถึงตรงนี้ด้วย เพราะการบำรุงที่ถึงผิวเราจึงจะได้รับสารสกัดตรงนั้นมาช่วยได้เต็มที่ในช่วงอากาศหนาวๆนะคะ 2 ค่ะ ให้มองหาการบำรุงแบบมีมอยเจอไรเซอร์ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว หรือการช่วยกักเก็บน้ำ เพราะที่สำคัญเนี่ยช่วงอากาศหนาวผิวแห้งๆ การกักเก็บน้ำใต้ผิวไม่ดีเลย ผิวเนี่ยแทบจะแห้งสากไม่กักเก็บน้ำลูบไปปุ๊บเนี่ยมันจะสากๆแห้งๆ ทาครีมทาแป้งไม่ติดหน้า การทาบำรุงจำเป็นนะคะ ต้องหาสารสกัดที่ช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวด้วย 3 ค่ะ กันแดดอย่าให้ขาด เนื่องจากว่าอากาศหนาวเราเนี่ยอาจจะมองเห็นว่าแสงแดดไม่ค่อยจัดแต่จริงๆเนี่ยมันจะไปร้อนเอาช่วงเที่ยงๆนะคะ อากาศแบบบ้านเราเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่เชียงใหม่หรืออยู่ใต้หรืออยู่อีสานหรือว่ากรุงเทพเจอทั้งนั้นเลย ช่วงเช้าอากาศเย็นสบาย อากาศเย็นเจี๊ยบๆพอมาช่วงสายๆหน่อยเที่ยงๆทำไมร้อนแสบผิวอย่างนี้ เพราะ UV สูงมากๆค่ะ และช่วงตกเย็นหัวค่ำ พอพระอาทิตย์ตกดินหนาวมาอีกละ อากาศมันสลับกันแบบนี้จะทำให้ผิวของเราถูกรบกวนด้วยขาดความชุ่มชื้นด้วยต้องดูแลนะคะ กันแดดอย่าให้ขาดเช้าก็รีบทาเลย หลังจากที่เราลงเซรั่มกันแดดต้องตามทันที ถ้าชนิดครีมทาให้ได้ถึง2ข้อนิ้วแบบนี้เลยนะคะ ถ้าทาไม่ถึงเท่ากับไม่มีประสิทธิภาพในการกันแดดหรือกัน UV ได้ค่ะ ถ้าใช้ชนิดน้ำบีบให้ได้เหรียญ12วง 4 นะคะ ดื่มน้ำอย่าให้ขาดค่ะ เพราะน้ำดื่มจะช่วยในเรื่องของโครงสร้างผิวเนี่ยให้กักเก็บน้ำได้ดีขึ้น เพราะถ้าคุณไม่ดื่มน้ำอากาศก็แห้งด้วยน้ำดื่มก็ไม่อยากดื่มเพราะไม่อยากปัสสาวะบ่อยอันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะผิวของเราแห้งเป็นทุนเดิมแล้ว เราจะต้องเติมน้ำให้กับผิวด้วยการดื่มน้ำน้ำเปล่าน้ำแร่เนี่ยแหละค่ะดีที่สุดให้ได้วันละ 2-3 ลิตร โดยจิบดื่มแบ่งในแต่ละวันเนี่ยไม่ต้องดื่มพรวดเดียวนะคะ แบ่งดื่มในแต่ละเวลาให้ได้ทั้งวัน ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ นั่นก็คือการดูแลผิวอย่าบีบแคะแกะเกา เพราะช่วงที่ผิวแห้งๆ หลายคนเนี่ยมีอะไรตกสะเก็ด มีอะไรแห้งๆ เคียแกะ หรือว่ามีสิวบีบ จะเกิดอะไรขึ้น เกิดรอยแดงรอยดำได้ง่ายมากๆค่ะ ผิวจะช้ำได้ง่ายมากๆ ช่วงนี้ไม่เอาเลยนะคะ ถัดจากรอยแดงรอยดำช้ำมากๆ มันจะกลายเป็นดำๆเสร็จปุ๊บ ถ้าโดน UV โดนแสงไหมมันกลายเป็นฝ้าเลยทันที หรือกลายเป็นรอยดำๆที่ติดกับผิวหน้าเราไม่ดีค่ะ ดังนั้นอย่าบีบแคะแกะเกาเลยนะคะ ช่วงนี้อย่างที่เกดอยากจะบอกก็คือไม่ใช่ว่าถัดจากช่วงนี้ไปอากาศหน้าอื่นเป็นยังไงบีบได้ไหมอย่าบีบแบบดีที่สุดค่ะ เพราะถ้าบีบแล้วมันช้ำก็กลายเป็นแผลเป็นอีกนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะสำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้า ต้องขอแนะนำเลยว่าชุดดูแลฝ้าที่เราอยากแนะนำตรงนี้ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารกัดลอก ใช้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นใจ ตรงนี้มีอะไรบ้างตัวแรกนะคะ ที่แนะนำที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYตัวนี้ลดเม็ดสีเมลานิน เติมน้ำให้ผิวลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดด บีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกและสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYชุดนี้ราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ทักได้เลยนะคะ